ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดจากคุณพลสิทธิ์นะคะมาทั้งสิ้น เขียนมาเรียบร้อยเก้าสิบเหรียญสิบห้าบาทต่อหนึ่งเหรียญนะคะ ขอบคุณที่ไว้วางใจค่ะ ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะรับซื้อเหรียญละ สิบห้าบาท ราคาปัจจุบันนะคะสิบห้าบาทก็ยังไม่นิ่งนะคะอาจจะมีโอกาสปรับขึ้นได้ค่ะป้านาถรอลุ้นอยู่นะคะทุกคนรอลุ้นไปกับป้านาถลุ้นกันค่ะว่าอยากให้อยากให้ราคาเขาขึ้น นะอย่างน้อยสักยี่สิบบาทก็ยังดีแหละนะเสียดายความเป็นครุฑ สาปนาอุตสาลุ้นโอ้โหนี่เชื่อไหมว่าป้านาถตอนนั้นรับซื้อยี่สิบบาทป้านาถเก็บไว้เป็นเป็นหลายพันเหรียญนะอยู่ที่ป้านาถน่ะแล้วอยู่ๆมาเหลือสิบห้าบาทอ่ะ แล้ว เงินเงินส่วนนั้นอ่ะหายไปแบบเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรคือป้านาถทำใจอยู่แล้วล่ะเรื่องการสะสมอ่ะจะมาหวังเก็งกำไรนะเป็นไปไม่ได้คือเก็บเพราะเรารักเราชอบในใน เหรียญนั้นๆแล้วก็เก็บ เท่านั้นเองนะคะเอากำไรนั่นคือคือเป็นผลพลอยได้ค่ะ รักเหรียญไหนก็เก็บเหรียญนั้น ชอบเป็นพิเศษเพราะว่าครุฑบาทหนึ่งเจ็ดเขามีดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกัน มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดเนี่ยค่ะ กลมคือธาตุลมน้ำหลอมเหลวโลหะที่นำมาผลิตเหรียญคือธาตุน้ำแฝงอยู่ ธาตุดินกับธาตุไฟคือพศที่ผลิตอะค่ะสองห้าบวกกันนะคะได้หนึ่งเจ็ดบวกกันได้ตรงพอดีเป๊ะค่ะจะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจไม่รู้แต่ได้ออกมาอย่างนี้จริงๆค่ะดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกันมีธาตุครบมีอิทธิฤทธิ์ มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณโดยไม่ต้องปลุกเสก นะดีไหม เจนะ เขาเจตนาหรือเขาบังเอิญไม่รู้อ่าด้วยละรูปลักษณ์ขององค์พญาครุฑ กางปีกบินเหยียดขาตรงพร้อมที่จะโฉบเฉี่ยวนะ จึงทำส่งให้แล้วก็เหรียญกลมธาตุลมส่งให้ องค์พญาครุฑ มีอิทธิฤทธิ์ยิ่งขึ้น เนี่ยค่ะเหรียญกลมเป็นธาตุลมธาตุลมก็ส่งที่ใครเขาบอกอะไรนะลมใต้ปีก ประมาณนั้นส่งผลนะคะเป็นเป็นกองหนุน จะมีครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อสิบ ห้าบาทนะคะครุฑรับซื้อทุกเหรียญเลยบาทหนึ่งเจ็ดสิบห้าบาทครุฑตรง สองห้าสองห้านะคะที่พศระบุสองห้าสองห้าแต่ผลิตจริงหลายพศค่ะห้าปีสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้ารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทครุฑ เฉียงครุฑเฉียงพศสองห้าสองศูนย์และสองห้าสองสองเหมือนจะมีมาอยู่นะวันนี้ครุฑเฉียงสองห้าสองสองและสองศูนย์ค่ะครุฑเฉียงรับซื้อเหรียญละ แปดบาท ป้านาถอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมจังเลยครุฑเฉียง เขาเคยมีราคานะเนี่ยเคยขายได้ยี่สิบกว่าบาท แต่ปัจจุบันราคาหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ นะราคาตอนนี้มันไม่ได้เหมือนเดิม นะคะครุฑเฉียงนะคะรับซื้อแปดบาทสองสองและสองศูนย์เหมือนกันเนี่ยค่ะครุฑตรงเหรียญนี้นะคะที่ป้านาถบอกว่า จำนวนผลิตจะอยู่ตรงนกวายุพักนะคะสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะคะอยู่ตรงนกวายุพัก สองห้าสองหกสองเจ็ดมีราคา ผลิตน้อยหายากสองแปดกับสองเก้าอ่ะผลิตเยอะนะคะแต่ที่เหรียญเนี่ยจะสองห้าสองห้าเหมือนกันทุกเหรียญนะคะจะมาดูตรงนี้ค่ะสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะคะ